ใครที่ปรารถนาจะอยู่เคียงคู่เคียงข้างกับคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ 5ไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู 6ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ 3ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ 1ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟขึ้นมา4ใบแล้ว คิงถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมาธาตุไฟขึ้นมา4ใบเลยเนาะ มีการทะเลาะนะคะ มีการรอคอย มีการอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ คิงถือดาบเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีความเด็ดขาดกล้าตัดสินใจ แต่หากว่ามีใครมาพูดดีด้วยคุณก็พร้อมให้อภัย พร้อมที่จะใจอ่อนนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ มีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจกัน แล้วก็ยังคงรอคอยเขา อยากเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะ อยากปรับความเข้าใจ อยากคืนดีกันนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของคนที่ปรารถนาจะอยู่เคียงคู่เคียงข้างกับคุณบ้างนะคะ ว่าเขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ 5ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม 5เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน 6ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สเตรนนะคะ พลังงานของคนราศีสิงห์ 9ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู พลังงานของเขาก็ขึ้นมาครบทุกธาตุเลยนะคะ ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟนะคะ คนที่ทะเลาะกันนะคะ ความสัมพันธ์มีปัญหา มีประเด็นกัน แต่ไม่เคยคิดจะถอดใจจากกัน มีการวางแผน หรือว่ามีเกณฑ์ว่าจะกลับมาคืนดีกันด้วย มาง้อกันด้วยนะคะ เพราะว่าคุณคือเจ้าของหัวใจของเขา คุณคือคนที่กุมหัวใจของเขาไว้ หรือว่าเป็นพลังงานของการแก้ไขปัญหาการพูดคุยการเปิดใจกันประนีประนอมต่อกันนะคะ ไม่ สร้าง การทะเลาะเพิ่ม ไม่ทะเลาะเพิ่ม ไม่สร้างปัญหาเพิ่มเนาะ แล้วก็ก้าวไม้คนที่สำคัญที่สุดนะคะ สำคัญที่สุดของใจแล้วก็จะไปต่อในความสัมพันธ์ ไม่มีการเลิกลา ไม่มีการตัดขาดไปต่ออย่างเดียวนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงอีกนะคะ เขาจะทำยังไงต่อจากนี้นะคะ หากว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันเนาะ เขาจะทำยังไงนะคะ ควีนถือไม้วางแผนนะคะ วางแผนที่จะแก้ไขปัญหานะคะ The World นะคะ คนสำคัญที่สุด จบปัญหาเรื่องที่ไม่เข้าใจกันด้วยนะคะ พลังงานของ The World เป็นการจบแบบ Happy Ending นะคะ ก็จะหาวิธีวางแผนนะคะ ที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ แก้ไขปัญหา แก้ไขสิ่งที่ไม่เข้าใจกันประเด็นที่ทะเลาะกันนั่นเองนะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา สี่เหรียญนะคะ เจ้าของหัวใจ เก็บตัวเก็บใจนะคะ ไว้ให้กับคนที่เป็นเจ้าของเพียงคนเดียว The Moon นะคะ ความว้าวุ่นกังวลใจนะคะ คนที่เขาเป็นห่วงมากที่สุดเนาะ หนึ่งถ้วยนะคะ ความรัก ความหวังดี ความปรารถนาดีนะคะ ความผูกพันที่มีให้กันหยิบยื่นความรักที่มีให้ต่อกันนะคะ คนที่ปรารถนาจะอยู่เคียงคู่เคียงข้างกับคุณในตอนนี้นะคะ ก็เป็นคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยด้วยนั่นเอง อาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะ มีพลังงานของสามไม้ขึ้นมาเนาะ เป็นการมองอยู่ไกลๆนะคะ เฝ้ารอเฝ้าคอยอยู่ไกลๆด้วยความเป็นห่วงนะคะ หากว่าไม่ได้อยู่ห่างไกลกันตอนนี้ก็ยังไม่ได้พูดไม่ได้คุยนะคะ ยังไม่ได้ปรับความเข้าใจยังอยู่ในช่วงของการโกรธการงอนการทะเลาะกันอยู่นั่นเอง แต่ว่าพลังงานของคุณก็ไม่ถอดใจจากเขา มีเรื่องทะเลาะไม่เข้าใจกัน แต่อยากแก้ไขอยากไปต่อ รอคอยนะคะ ให้เขาติดต่อมานะคะ รอคอยที่จะพูดคุยพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็พลังงานของคิงถือดาบแม้ว่าจะเป็นคนดุนะคะ คนที่ชัดเจนจริงใจ คนโผงผาง แต่ว่าถ้ามาพูดดีด้วยหรือว่ารู้สึกผิดนะคะ พูดจากันด้วยดี พูดคุยกันด้วยดี คุณก็พร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะรับฟังนะคะ พลังงานของเขาก็มี5ดาบ เป็นการเอาชนะไม่ยอมกันนะคะ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน5เหรียญเนาะ แต่ก็6ถ้วยนะคะ คืนดีมาง้อมาปรับความเข้าใจรีเทิร์นมาหากันเหมือนเดิม Strength นะคะ แก้ไขปัญหาพูดคุยประนีประนอมเปิดใจต่อกันนะคะ เป็นเจ้าของหัวใจของกันและกันแล้วก็ก้าวไม้คนที่สำคัญที่สุดในใจของเขา พลังงานที่ขึ้นมาเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากเป็นคู่ที่มีปัญหามีความไม่เข้าใจกันอยู่ในตอนนี้ แต่ก็ไม่มีใครที่คิดจะปล่อยมือจากกันนะคะ ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์เนาะ เขาจะทำยังไงต่อจากนี้นะคะ วางแผนที่จะกลับมา วางแผนที่จะพูดคุย จบปัญหาจบประเด็นของความไม่เข้าใจ รีเทิร์นหมุนวนกลับมารักกันเหมือนเดิม เจ้าของหัวใจคือคุณเพียงคนเดียวแล้วก็คนที่ทำให้หัวใจของเขาว้าวุ่นกังวลใจอยู่ไม่เป็นสุขก็มีแค่คุณเพียงคนเดียวนะคะ กลับมาพูดคุยมาเปิดใจกลับมารักกันเหมือนเดิมดีกว่านั่นเอง นี่ก็คือพลังงานของคนที่ปรารถนาจะอยู่เคียงคู่เคียงข้างกับคุณนะคะ